แดงไหม ตอนมันวนแล้วมันแดงเหรอ ถ้าสลับฝั่งได้ไหม ยอมไหมพอเจริญยอมยอมไหม ใช่โดนมันพัดม้วนมามันฟาวไง เอ่อผู้จัดการทีมถ้าย้ายแท็กยอมไหมพี่ เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวมาชมมาพร้อมกันครับอ่าพี่ปาครับ ไม่ไม่ไม่พี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวดูคลิปดีกว่ามีคลิปอยู่ อ่าพี่ปาครับ ไม่ใช่มึงเปิดมาเสร็จแล้วเสียงร้อง พี่ปา โอ้โหเดินมาหาในตู้เลย ส่งผู้จัดการทีมสองคนเข้ามานี่โอ้ อ่าแม่ประนอมครับกับพอเจริญครับเข้าไปใน control เลยครับ โอ้กล้องมานี่โอ้
เดี๋ยวพามาดู
เนี่ยตอนนี้เบอร์อยู่ผมเบอร์อยู่
เบื้องหลังดินด่วนครับ
สองคนเนี่ย
นู่น
อ่ะเบอร์สุดท้ายนะครับอะไรพี่มาทำไมครับ เมื่อกี้เบอร์พี่เหรอครับ
อ้ออ้ออ้อ โยนอะไรโยนอะไร
อ้าวตกลงเบอร์ใคร
โยนน้ำ เฮ้ย
ไม่ใช่ดูไม่ได้รับเลย ยังไม่ได้รับเบอร์ใครเลยพี่ <laughs> จะทีแกล้งอย่างเงี้ย้
โอ ย
ยังอยู่ในมือเลยเอาตกลงยังไงเนี่ย
เห็นอยู่ตรงนี้ทั้งวันเลยครับอยู่ทั้งวันเลย
เบอร์พี่เบอร์อะไรครับ
หิวน้ำหิวน้ำ
ผมว่าพี่ที่โทรติดแต่ตอนนี้มันฝากข้อความอยู่พี่ ถูกไหม
หิวน้ำครับหิวน้ำจัด
อ่ะ อย่างที่ผมไม่ได้ประกาศเบอร์พี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนนู้นครับ
นั่นน่ะฝากข้อความอ่ะเบอร์สุดท้ายครับศูนย์หกหนึ่งหกศูนย์เอามาใช่ครับผมมา
ไป ไปกันเลยครับ ไป เดี๋ยวเราจะปีนไปหาดินด่วนกันนะครับโน่นอยู่ข้างบนนู่นแหละ
อาเท่ากับหนึ่งสอง ของพี่เบอร์อะไรนะ แล้วก็คนนี้ที่ผมได้รับสายขอโทษทีด้วยครับ ฮะ
สวัสดีพี่
เอา
โอ้ อยู่นี่ทั้งวันเลยเหรอ
อยู่นี่แหละดังอยู่นี่แหละ
โอ้
วิวมันดีตรงเนี้ย
เดี๋ยวนะกูเคลียร์โทรศัพท์ก่อนชิบหายเละเทะหมดแล้ว
โอ้ยได้วิวดีเด้
ขออนุญาตดูเบอร์ที่รับนะครับ
ขี้เกียจเดิน
อ่าขออนุญาตนะครับเบอร์ที่รับสายนะครับ
เราอยู่ตรงนี้เลย
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์ห้าสอง
ชัดมากเลย
ครับ
ดูอ่ะ อันนี้ซูมเท่าไหร่
เบอร์ที่สอง
ซูมสี่เท่า
สี่เท่า
ห้าหกแปดสี่เจ็ดสี่
อู้อย่างชัดเลยอะ
อ่าน้องจักรครับผมเชิญครับขอบคุณมาก
ดูนะ
และเบอร์สุดท้าย
สองเท่าให้ดู
ศูนย์หกหนึ่งหกศูนย์หนึ่ง
นี่สองเท่าครับ
อ่าโอเคครบนะครับพี่พี่ดูเบอร์ที่ได้รับสายตรงนี้ได้เลยครับเป็นพยานครับพี่ขอโทษครับอ่าเชิญทั้งสามท่านครับปรบมือด้วยครับสุดยอดครับอ่าแม็กโมครับครับแจกเลยครับ
วิวดีมากเลยครับตัวนี้
ครับ พี่คุณลงมายืนตรงกลางมายืนกลางแท็กเออไฟยังระหว่าง โอ้โห เอฟ ซี ครับส่งเสียงใหญ่เลยครับ
เอาสรุปใครชนะเนี่ย
ไม่รู้เลย
ขอไก่ขอชิงครับสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์อ่างทองขยับรถหน่อยครับ ขอถ่ายรูปรวมอีกทีนึงครับสามคนครับ ครับรุ่นเก้าเราจะได้เห็นบอลโล่วิ่งแล้วครับ โอ้ วอลโว่ เสียบิวจัดให้ ฮีโน่ห้าร้อยโอชั่นแคร์รุ่นดีเซล
โอ้เจอฮีโน่ครับ โอ้
เอาละเว้ยรถยุโรปเจอกับรถญี่ปุ่นครับ โอ้ ฝั่งโน้นนะครับ จากเยอรมัน โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเปลี่ยนไฟก่อนแป๊บนึงเปลี่ยนไฟก่อน
ระวังเซนเซอร์ระวังเซนเซอร์ เอเก้าศูนย์หนึ่ง
เปลี่ยนไฟก่อนเปลี่ยนไฟก่อนเปลี่ยนไฟก่อนไฟมันจะชิงไฟอยู่ ไอ้เหี่ยวครับเดี๋ยวขอเบอร์ด้วยนะครับไอ้เหี่ยว
อ่าฝั่ง A เก้าศูนย์หนึ่ง B เก้าศูนย์แปด หมด แจกเบอร์โทร เดี๋ยวพูดแจกเบอร์โทร
ค้างนะครับแล้วก็เช็คเซนเซอร์ก่อน
ฝั่ง A O N K ชั้น K ด้วยดีเซลฝั่ง B ก็ชื่อ
scoreboard ค้างอยู่เรียกป๊อปทามเมอร์ให้หน่อย
ป๊อปทามเมอร์ครับ มาดูไฟให้หน่อยครับคุณป๊อป
โอ้เสียง
อ่าวันโว่ครับวันโว่ต้องเอาล้อหลังลงด้วยครับเขาประท้วงครับ
เอาล้อลงมาล้อลง
ล้อหลังมันลอยอยู่ครับ ถอยหลังครับถอยหลังครับ พี่ครับใจเย็นครับไฟมันยังไม่เซ็ตเลยครับพี่ โอ้พี่ก็ burn กันซะเต็มที่เดี๋ยวพอผมไม่ปล่อยออกพี่ก็ว่าผมอีก ไฟมันยังไม่เซ็ตครับพี่ครับ
เอที
ใจเย็นใจเย็นครับผมเคยดูผมเคยดูแผ่นหนึ่งพระเอกเป็นสวีเดนนางเอกเป็นญี่ปุ่นอีคืออีคืออีเด้อีเด้
ผมเคยดูเอเชียเจอกับยุโรป
ใช่ครับโอ้โหฝั่งโน้นสวีเดนฝั่งนี้ญี่ปุ่น
จริงๆก่อนเปิดหัวมันต้องมีไข่สั่นก่อนนะพูดถึงนั่นเน่ ไข่สั่นชัดด้วย เบอร์ครับเบอร์
เลนเอน่าจะเป็นเจ็ดเกียร์ โอ้ สวีเดนครับ
โอ้
เลนบีเบอร์อะไรครับ
เฮ้ยวันโว่วิ่งดีเนาะ
เมื่อกี้ฝั่งบีเบอร์แปดเก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปด
เอ เก้าศูนย์หนึ่ง
เอ เก้าศูนย์หนึ่งครับ
ไม่โยย้ำให้ผมด้วยนะครับ
เก้าศูนย์แปดเสียพงครับ เลนเอ
เดี๋ยวต้อง
ของเสียพงมา
เอาแบบโหดๆเลย
เก้าศูนย์หนึ่งโอเอ็นทิปช่างเคครับหน่วยดีเซล
ที่มีสองเบอร์นะครับให้ถอดเบอร์มาคืนด้วย
โอ้หน่วยหน่วยดีเซลดังนะ รถวิ่งดีมากเลย
ชีวิตนี้ดีต้องแดกน้ำแดกข้าว
หัวลากยูดีครับยูดี เจอกับท้ายลาด อีซูซุ
ศูนย์สอง
เดก้า
เก้าหนึ่งหนึ่งเอ เก้าศูนย์
หัวลากยูดี
เอ เก้าหนึ่งหนึ่ง บี เก้าศูนย์สองครับ เอส เค ดี ช่างอ่อนระยองยุทธดีเซล โอ้ยเท่ สิบสองศูนย์
ไปได้
สองศูนย์เลยนะครับ
อีกคนละลันครับขอโทษครับโอ้สิบสองศูนย์หนึ่งหนึ่งเจอ เก้าศูนย์แปดเอ ทีมงานโอเค ไม่ดูแลรถเลยครับ
โอ้ย
ทำไม
โว้ไม่ได้
แจ้งคนขับว่าไฟมันเข้ามาเหรอครับ อ๋อไม่ได้ยินกัน
คันนี้แรงป่ะ
โอ้สุดยอดแล้วกันนี่
นี่นะ
ไอ้บีมาวิ่งใหม่อีกรอบนึง
วิ่งใหม่อีกรอบครับ
รีโม
จี เอส แซด สองเจ็ดสี่
โอ้โห
ตอนแรกแค่กะจะลากยาวไปถึงนู่นข้างหลังนู่น ตุ้มเช็คไฟไปครับพี่ตุ้ม มองทานสปอร์ต
ชอบแล้วคันนี้ชอบมากเลย
โอ้ย
โอ้โหสิบสองแปดครับ
สองอ่ะ
อ่าไฟดีนะครับ เมื่อกี้เขาเข้าลึก
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
เคลียร์ไฟหน่อยครับ